ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้ก็เป็นวันพุธเป็น part ที่2ของวันพุธตลาดปลานะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินตรงฟุตบาทนะฮะก็ เพื่อนๆที่สอบถามราคาปลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพยายามจะหานะฮะอย่างเพื่อนๆส่งมาว่าอยากได้ราคาปลา หมูกระโดงสูงเดี๋ยวผมสอบถามให้นะฮะถ้ามีนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะฮะเพื่อนๆ ตะกับหน้าแดงหยิบอาหารจากมือเราฮะเนี่ยเสือเนี่ยเสือพ่นน้ำเป็นเขามีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดเนาะ
ปลาแม่น้ำของ สวยมากเลย
เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมมีดูเลยฮะ
ให้หลายสีเลย
เนี่ย
มองเขาเฉยๆครับ
สีเพื่อน
2,000
เนี่ย
แต่ความสมบูรณ์ของน้อง
กระโดงสูงสั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย
ที่เพื่อนๆสอบถาม
2,500
มีถุงละ
ก็นะฮะ 200ครับเพื่อนๆมี50 บาท เนี่ยหมดพอดีก็เลยมาวันจันทร์เนี่ยครับ
แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยๆนะฮะเนี่ย สวยๆมีหลากหลายสีเลยมี
แต่ก็น่าจะเป็นท้ายๆแล้วครับ
prairie dog เนี่ยดูความน่ารักของเขาฮะ นี่มีปลาหมอสีสวยๆให้ดูเนี่ยมีหลากหลายไซส์เลย
อันนี้เขาเรียกกบอะไรครับ
สวยๆนะฮะ
อ๋อ
นี่เพื่อนๆดูได้เลยฮะ นี่เพื่อนๆนี่ก็เป็น ส่วนฟุตบาทนะฮะ เป็น ส่วนมากก็จะขายปลานะฮะเพื่อนๆก็เปิดทุกวันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเพื่อนว่ามีปลาอะไรแล้วก็เพื่อนๆที่สอบถามราคาเดี๋ยวผมจะสอบถามพี่เขาให้นะฮะว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ก็เนี่ย นี่เป็นกุ้ง สวยๆนะฮะ เนี่ยอย่างนี้ก็เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นปลาถุงอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย6 ตัว 250นะฮะเพื่อนๆนี่ ตะกับหน้าแดง เนี่ย นะฮะเพื่อนๆ10 ตัว 300นะฮะตะกับหน้าแดงนะฮะเนี่ย มีเยอะมีทั้งหมดเลยนี่เสือพ่นน้ำนี่เพื่อนๆที่ชอบแบบ เลี้ยงไว้แล้วแล้วก็ ให้อาหารมันแล้วมันพ่น อาหารที่มือเราอะหมายถึง พ่นน้ำหยิบอาหารจากมือเราฮะเนี่ยเสือเนี่ยเสือพ่นน้ำเป็นปลาแม่น้ำของไทยเราด้วยนะฮะเนี่ย มีเยอะเลยนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ร้านเฮียเขาเปิดทุกวันเหมือนกันสวัสดีครับเฮีย เนี่ยเฮียก็จะมีปลาบอลลูน สูงเงี้ย นี่ถุงอะไรนี่ราคาตามถุงเลยใช่ไหมเฮียเนี่ยถุงนึงมีก็หลากหลายมีกี่ตัวครับถ้าดาเมจนี้ เขามีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดเนาะ เนี่ยก็50 บาทเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยบอลลูน แดงฮะ เยอะเลย หรือไม่ก็เนี่ยสโนว์ฮะสีขาวๆสวยๆเนี่ยฮะ50 บาทนะฮะทุกอย่างเนี่ย คือเพื่อนๆมาดู แล้วก็หยิบได้เลยนะฮะเนี่ยนี่หางนกยุงนะฮะ50 บาทเหมือนกันนะฮะ นะฮะ เนี่ยแล้วก็นี่มีกุ้งตัวเล็กนะฮะกุ้งเชอรี่อะไรเงี้ยถุงละ100เองนะฮะเพื่อนๆเนี่ยฮะ มีเยอะเลย อย่างนี้ก็สอดรวมก็มีนะฮะมีหลากหลายสีเลยเท่าที่เห็นก็สีขาวสีดำสีส้มนะฮะเป็นสีที่ยอดนิยมนะฮะ มีหมดเลยนะฮะเฮียขอบคุณมากครับ ไปต่อเลยนะฮะ อันนี้ก็เนี่ย นี่ปลาดุกเผือกครับเพื่อนๆ40 ตัว200 บาท นี่ สวยๆเลย นี่แล้วก็นี่ก็นะครับอันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะฮะ
อันนั้นเสือเยอรมัน
เสือเยอรมันนะครับเพื่อนๆสีสวยมากเลย เนี่ยเพื่อนเห็นไหมมีหลากสีเลยเนี่ย50 ตัว200 บาท นะ ผมเพื่อนๆเขาถามปลากระโดงสูงปลาหมูกระโดงสูงมีไหมครับ
แมวหรือหมู
หมูฮะ
แมวกระโดงสูง
ไม่รู้เขาเขียนมาผมว่าไม่รู้จัก แมวเคยได้ แมวมีไหมครับตอนนี้
หมูกระโดงสูงไม่น่าจะใช่
อ๋อ
มันจะมีร้านตรงข้ามถนนนะคะ
ร้านพี่บอยอ่ะเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนๆเขาสอบถามเนี่ยร้านป้าเขาเปิดทุกวันใช่ไหมครับ นี่มาได้นะครับนี่ที่ผมสนใจนี่ฮะ เสือเยอรมันนะฮะมีหลากหลายสีเลยฮะเนี่ย สวยๆ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราถามต่อ ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเขียนว่าหมูหรือว่าแมวนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมสอบถามให้นะฮะนี่อย่างนี้ก็เนี่ยร้านป้าเนี่ยมีปลาคาร์ฟสวยๆนะฮะเนี่ย เยอะเลยนะฮะ นี่ มีเยอะเลย แล้วก็นี่เพื่อนๆร้านเฮียอีกร้านหนึ่งนะฮะที่มี ปลาให้เราตักเลือกนะนี่มีกุ้งสวยๆนะฮะเนี่ย ให้ดูเลย นี่ปลาหางนกยุงสวยๆนะฮะโทษนะครับ เนี่ยร้านเฮียเขามีปลาสวยนะฮะเพื่อนๆดู ฟูโก ตัวเมียเกรดเอตัวละ80 บาทนะครับ ให้ดูเลยฮะ เนี่ย สีสวยๆฟูโกฮะเนี่ย อันนี้ซันตาคลอสครับ ตัวละ100นะฮะเพื่อนอันนี้คือเป็นปลาหางนกยุงที่ พี่เขาบีดมาสวยๆอ่ะเนี่ย มีสวยเลยครับเนี่ยร้านนี้เฮียสวัสดีครับ เนี่ยมีปลาให้ดูสวยๆนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยหูช้างโมเสสนะครับมี เกรดเอนะครับเพื่อนเนี่ยตัวใหญ่มากเลยฮะเดี๋ยวนี้ปลาหางนกยูง ที่เราเคยเห็นเนี่ยมีสีสวยๆเยอะเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ tiger ตัวผู้เกรดเอครับเพื่อนๆ ตัวละ100ฮะ เนี่ยมีเยอะเลยนะฮะ ร้านพี่เขาก็อยู่ใกล้เซเว่นอ่ะอยู่ข้างเซเว่นเพื่อนๆมาดูได้นะ อย่างนี้ albino koi เนี่ย ตัวละ80 บาทเลยครับ นี่ มันก็สวยนะฮะ นี่เพื่อนๆนี่สวยกว่า albino koi ตัวเมียครับ ค่อย นี่ ตัวละ80 บาท มีเยอะเลยเพื่อนๆมาดูได้นะวันพุธนะครับ เนี่ยฮะ นี่อย่างร้านพี่เขาก็มีเต่าชูกาต้า โอ้ไซส์นี้ตัวละ1,200เองนะครับ เนี่ย สวยๆเลยเพื่อนๆเนี่ย ให้ดูเลยแล้วอันนี้ก็ ตัวละ800เองครับเพื่อนๆเนี่ย อ๋อแต่ เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็มาดูได้เนาะแต่พี่เขาบอกว่ามีตำหนินิดหน่อยแต่ผมดูไม่เป็นอ๋อมันน่าจะเป็นลายเขาใช่ไหมครับแต่เนี่ยเพื่อนๆราคาเนี่ยถ้าเพื่อนๆรับได้ยังไงก็มันก็โตอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม นี่ เราไม่ได้ส่งประกวดเราเลี้ยงน้องเขายังไงล่ะคือที่มีตำหนิแค่เป็นกระดองเฉยๆครับเพื่อนๆยังไงน้องเขาสมบูรณ์อยู่แล้วครับผมขออนุญาตจับนะพี่ เนี่ยคือที่มีตำหนิบอกก็คือเนี่ย กระดองเขาเฉยๆครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยแต่ความสมบูรณ์ของน้องไง เนี่ยเพื่อนๆนะฮะ เลี้ยงได้ครับนี่รู้ไหมครับเพื่อนๆอยากได้ตัวใหญ่นี่ก็มี นี่ใหญ่อย่างนี้เลย อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่ละ18,000ตัวผู้ตัวเมีย
คู่ อ๋อเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆอยากไปบีดหรือว่าอยากเลี้ยงเป็นคู่เนี่ย คู่ละ18,000เนี่ยมีใหญ่แล้วเนี่ยอันนี้กี่ปีแล้วครับพี่
3 ถึง 4 ปี
โอ้
ตัวผู้15ตัวเมีย13
นี่ ไงครับเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลยซึ่งผมทราบข้อมูลแล้วเต่าเขาอยู่อายุ ยืนเหมือนกันนะ เนี่ยเพื่อนๆมาดูได้ เลี้ยวผาดก็มีนะฮะเนี่ย เลี้ยวผาดอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
4,300ครับ
4,300นะครับเพื่อนๆมีตัวเดียว ซึ่ง มันแตกต่างที่ลายใช่ไหมกับชูกาตาหรือว่ามัน
ใช่มอง
มอง
คนละอย่างกันแล้วครับ
อ๋อเนี่ยฮะ เนี่ยมีตัวเดียวลวดลายครับมาได้นะครับที่ร้านพี่เขานะครับขอบคุณมากครับ ไป เราไปต่อเลย เดี๋ยวก่อนไปไหนไปไหน นี่ร้านพี่บอยครับ พี่บอยสวัสดีครับ มี FC ถาม เขาเขียนว่ากระโดงหมูกระโดงสูงหรือว่า มีวะครับ
มีครับ
อ๋อ มีในนี้มีใช่ไหมครับพี่บอย ตรงไหนครับนี่เพื่อนๆ
หมูกระโดงสูงเหรอคะ
ใช่หมูกระโดงสูงปลาหมูกระโดงสูง
นี่กันนะ
นี่เพื่อนๆ
อันนี้หมูกระโดงสูงสั้น
อ๋อนี่
ถ้าแบบธรรมดาตัวนี้
โอเคครับเดี๋ยวได้นี่ราคาตามถุงเลยครับ 2,000 นี่กระโดงสูงสั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่เพื่อนๆสอบถามนะ
ธรรมดามีไซส์เล็ก
วันนี้รอด
นี่
รอดมีอยู่หนึ่งคู่700
แล้วก็
มีอยู่หนึ่งคู่สายเดียวกันเลย
นี่คือไซส์เล็กก็มีนะฮะ
เอามาคู่
ตอนนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆราคานี้นี่ไซส์เล็กราคา200 บาท เพื่อนๆเห็นว่า เนี่ยฮะ หมูกระโดงสูงนะฮะมีร้านพี่บอยนะฮะอยู่เยื้องๆเซเว่นนะครับเพื่อนๆมาตรงฟุตบาทเปิดทุกวันนะฮะเนี่ย200 บาท นี่ มาดูได้ แล้วก็นี่ ผมให้ดูเลยอันนี้ตัวละ 2,000 นะฮะ อันนี้สั้นนะฮะเพื่อนๆนี่ มีเยอะนะฮะร้านพี่บอยของนั้นก็จะเป็นเสือตอฮะ นี่ เนี่ยปลาเสือตอ150เองฮะ เนี่ย หลากหลายสีเลยฮะเนี่ย150เพื่อนๆดูได้นะ เนี่ย นี่หรือไม่ก็เพื่อนๆอยากได้ตะเพียนทองสั้นก็มีฮะ นี่750เนี่ย สวยๆก็นี่เป็น ปลากระเบนนะฮะ 2,500 ก็นะฮะ นี่มีใช่ไหมมีอยู่ทุกวันนะ เนี่ย นี่ซีรอน150ครับเพื่อนๆ
ตอนนี้รถจอดไหนจอดนี่ไหมง่ายๆ
ปลาลิ้นหมาก็มีนะครับเพื่อน
ง่าย
นี่ เต่าบินก็มีนะ 3,500 เพื่อนๆมาได้นะครับที่ร้านพี่บอย มีเยอะเลยครับ เนี่ยอย่างเทพา นี่ฮะเทพาฉลามน้ำจืดนะฮะ อันนี้ถุงละ200ฮะเพื่อนๆ ยี่สกไทยก็มีนะฮะ200นี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ยตะเพียนทอง เนี่ย2ตัวในถุงละ200เองครับเนี่ย นะครับเพื่อนๆ เนี่ย นี่ฮะเนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆที่สอบถามนะ กระโดงสูงนะฮะไซส์นี้ราคา 2,000 บาทนะฮะกระโดงหมูกระโดงสูง สั้นนะฮะ
ถ้าในบรรดาเลื้อย
หรือไม่ก็เนี่ยครับเพื่อนๆอยากได้ปลามังกรเนี่ยถุงละ900
ในตู้จะสวย
สวยๆครับ
แต่ว่ามันใหญ่กว่ากระทิงไฟเยอะมากเข้าขาเราเลย
ขอบคุณมากครับ
แล้วอยู่นานแล้วมันเชื่อง
นะฮะ
คือบางคนที่เขาไปเลี้ยงเนี่ยเขาให้มันกินนะขึ้นมากินอาหารแถวนี้
เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เนี่ยเพื่อนๆที่สอบถามกระโดงหมูกระโดงสูงที่ร้านพี่บอยมีครับเนี่ย เอาน้องนั้นก็เนี่ยเพื่อนๆมาดู มีปลากัดเพื่อนๆอย่าเอาไปขายหรือว่าไปเลี้ยงเนี่ยมาได้นะครับที่นี่มี ราคา ถูกมากนะครับราคาจับต้องได้ครับ80 50 40 30 บาทฮะ เพื่อนลองมาดู เนี่ย อันนี้ก็เป็นปลาดุก นะฮะ
อาจารย์รอมาซื้อปลาก่อน
นะฮะ นี่ อันนี้ปลารวมนะฮะมาลาวีรวมฮะ350 20 ตัวครับนี่ อันนี้ก็รวมเหมือนกันนะฮะ10 ตัว200ฮะ นี่10 ตัว200เพื่อน นี่ นะฮะ ตรงนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกกองพวกอะไรเนี่ยตรงนี้มีนะครับเปิดได้เปิดทุกวันนะครับ มีกองมีหลากหลายชนิดเลย เนี่ยมีตู้ที่พร้อมกองก็มีนะฮะเพื่อนๆมาดูได้นะครับเนี่ยเปิดทุกวันใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ยหรือไม่นี่อุปกรณ์สำคัญของการเลี้ยงปลาเนี่ย เกลือก็มี เนี่ยเดี๋ยวผมต้องโดนอันนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปวนต่อที่หน่อยเดี๋ยวผมมาโดนอันนี้เกลือ <laughs> หมดพอดีที่บ้าน โอเค เนี่ยฮะนี่หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆเลี้ยง โอ้ มาวันจันทร์แล้วไงร้านปิดซื้อเลย ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง55 บาทเลย ขีดละ55 บาทเลยโดนเลยข้างใน มาวันจันทร์
ข้างในตรงไหน
ในข้างในอะ วันจันทร์หยุดใช่ไหมเนี่ย
มันจะเกี่ยวแน่เลย
<laughs>
พูดเป็นเล่นอีกแล้วโกหก
จริง เนี่ยนี่หนอนนกมี50 บาท เนี่ยหมดพอดีก็เลยมาวันจันทร์เนี่ยครับ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เพิ่มอีก5 บาท
เดี๋ยววันนี้ต้องโดนไอ้นี่ตัวชอบ อันนี้หนอนซาคูใช่ไหมครับ เนี่ยตัวละ5 บาทนี่นอสาคูตัวละ5 บาทใช่ไหมนี่เพื่อนๆอันนี้ตัวชอบเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
ร้านคุณติ้งค่ะ
ร้านคุณติ้ง หนอนนกครับเปิด ปิดเฉพาะวันจันทร์ เนี่ยเพื่อนๆมา
เปิดตั้งแต่7 โมงยัน5 โมงเย็น
นี่เปิดแต่7 โมงยัน5 โมงเย็นถ้าเพื่อนๆอยากได้อาหารสดนะฮะสำหรับน้องๆที่ชูก้าหรือว่าสัตว์ที่กินหนอนอะไรเนี่ยมามีหมดแล้ว
แห้งก็มีนะคะ แห้งก็มีหนอนแห้งก็มี
มีอบแห้งก็มี เดี๋ยว
นี่ฮาโล
เนี่ย มีหมดเลยเนี่ยนี่
ชูก้า
ให้กับน้อง พวกที่กินแมลงเนาะพวกแม่นแคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หน
เนี่ยถ่ายชูก้าด้วยดีน่ารัก
ู เนี่ยซูก้าด้วยเนี่ย
โน่ข้างล่าง
ไหนอ่ะนี่ครับมีแล้วก็พวก กระรอกจิ๋วครับเนี่ยมี ไป
ลูกละ20
ขอบคุณมากเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้สวยๆ ต่างๆเลยนะฮะมีเพื่อนๆเนี่ยมีเยอะเลยร้านพี่เขาเนี่ยเปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอยากได้ตู้แบบไหนหรือว่าอยากได้เครื่องกรองแบบไหนก็มาบอกพี่เขาได้นะฮะ เนี่ย มีพวกไม้น้ำด้วยฮะ เนี่ยฮะ สวยๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เนี่ยนี่ก็เป็นบอลลูน รวมนะฮะเนี่ย ไม่ก็นี่ เพื่อน เต่านะฮะเนี่ยสวยๆ นะฮะ มีเยอะเลยนะฮะ นี่ปลาเทวดาเนี่ย เพื่อน ถุงละ100เองฮะ นี่ฮะ เราเดินมาเรื่อยๆตรงนี้จะเปิดทุกวันนะฮะเพื่อนๆก็แล้วแต่วันไหนส่วนมากเขาจะหยุดวันจันทร์นะฮะเพื่อนๆนอกนั้นก็เปิด นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น กุ้งฟิกสวยๆนะฮะเนี่ยสวยๆ นะฮะเพื่อนๆมาเที่ยวได้ ตรงนี้นี่เพื่อนๆกระโดงสูงก็มีนะตรงนี้ร้านนี้ก็มีนะฮะอันนี้ก็ไซส์นี้ก็220ครับเพื่อนๆ เนี่ยมีนะฮะเพื่อนๆต้องมาดูเนี่ยกระโดงสูงสวยๆ220นะฮะเพื่อนๆเนี่ย นะฮะ เนี่ย หลากหลายเพื่อนๆก็ลองมาดูว่าอยากได้ร้านไหนอะไรยังไงเข้ามาดูนะฮะ เนี่ย นี่มีหอมกรอบอร่อยด้วยครับเพื่อนๆนี่แล้วก็นี่ร้านเจเล็ก ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะมี นกให้เพื่อนๆดู ด้วยนะครับนี่
แล้วถ้ามันโตแล้วจะเป็นไง
มี cockatiel นะฮะเนี่ย มีหลากหลายสีเลยมี นี่ด้วยเนี่ยสีขาว white face นะครับ นะฮะ นี่เพื่อนๆนี่แล้วก็มี sun conure เริ่มออกมาแล้วนะฮะเพื่อนๆ sun conure เนี่ย นี่นะฮะ ให้เพื่อนๆดูเลยมีหลากหลายสีเลยฮะ เนี่ย ไม่ก็เนี่ยมี green cheek นะฮะ เนี่ย นะฮะแล้วก็นี่เลิฟเบิร์ด ที่จับเป็นคู่ก็มีแล้วนะฮะเนี่ย เพื่อนๆอย่าเอาไป breed ไปทำเนี่ยมาดูได้เลยอยากได้สีไหนอะไรยังไงนะฮะที่ร้านนี้นะฮะ นี่
อันนี้กิน
สวยๆ นี่ฮะนี่เพื่อนๆดู สีสวยนะฮะตอนนี้ราคานกกำลังเหมาะที่จะเอาไว้เก็บไปเพาะพันธุ์ได้นะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ก็ sun conure เนี่ยฮะ แล้วก็นี่ green cheek นะฮะสวยๆครับเพื่อนๆมี pineapple กับ normal ก็มีนะฮะ เนี่ย เพราะนั้นก็จะมีเนี่ยเพื่อนๆดูมีหงส์หยกด้วยนะฮะ เนี่ย ไม่ก็เพื่อนๆอยากได้ฟิงค์เจ็ดสีก็มีนะฮะ นี่ ฟิงค์เจ็ดสีสวยๆ นี่ฟิงค์เจ็ดสีเนี่ยจะอยู่เป็นฝูงอ่ะสวยดูเวลาเขากินข้าวครับเพื่อนๆทำไมนี่ crimson อันนี้นกโตแล้วนะฮะเพื่อนๆตัวเนี้ยจะเป็นนกโตแล้วฮะเนี่ยอย่างนี้ก็ green cheek blue normal เป็น normal ก็มี pineapple ก็มีนะฮะเนี่ย แล้วก็นี่ เป็น forpus นะฮะเพื่อนๆนี่สีสวยๆให้เพื่อนๆดูเลย นะฮะมีเยอะเลยนะฮะนี่นกโตแล้วนะฮะ ไม่ว่านี่เป็น กระจอกชวาฮะสีสวยๆนวลๆนะฮะ เนี่ย เซบ้าก็มีนะฮะเนี่ยเพื่อน เนี่ยฮะนะ สวยๆแล้วเนี่ยพี่ prairie dog ที่เพื่อนๆกำลังหาเนี่ยฮะมันยังมีอยู่นะฮะ แต่ก็น่าจะเป็นท้ายๆแล้วครับ prairie dog เนี่ยดูความน่ารักของเขาฮะ นี่ฮะนี่เรามีกระต่ายให้ดูด้วยนะฮะ สวย ที่ร้านนี้นะฮะ ถามหน่อย prairie dog ตัวเท่าไหร่ครับ ตัว12,000นี่เพื่อนๆราคาหมื่น เป็นตัวผู้ตัวเมีย12,000นี่เพื่อนๆยังมีนะเพื่อนๆที่หา prairie dog นะฮะ12,000นะฮะ เนี่ย มาดูได้แล้วก็นอกนั้นก็เป็น sugar glider มีเยอะเลยมี อันนี้ก็จะเป็น leucistic เนี่ย leucistic มีเยอะเลยฮะ นี่ฮะนี่ sugar glider ฮะ นี่ก็เป็น normal อะฮะ ตัว normal ตอนนี้สีดำเนี่ยตัวผู้600ตัวเมีย900นะฮะ normal นะฮะมาได้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นร้านอย่างนี้เลยฮะ มีปลาถุงเยอะนะฮะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเลยฮะ เนี่ย นะฮะ เดี๋ยว เราแวะร้านเฮียร้านประจำสวัสดีครับพ่อไม่อยู่ใช่ไหม เนี่ยเราแวะประจำ สวัสดีครับ นี่มีปลาหมอสีสวยๆให้ดูเนี่ยมีหลากหลายไซส์เลยครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะ นี่ มีขนาดเท่าไหร่บ้างอะไรราคายังไงบ้างอาทิตย์นี้ฮะ
มี70ค่ะ
70นี่ไซส์กี่นิ้วเนี่ยประมาณ2 นิ้วนะนี่ น้องๆอยากได้ปลาหมอสีมาดูได้เนี่ย70แล้วก็
อันนี้100
101ครับเพื่อนๆเนี่ย ตัว101ก็น่าเล่นแล้วครับเนี่ยมีให้เห็นฟอร์มสวยๆแล้วนะฮะ แล้วก็นี่ก็101ครับ
อันนั้น120ค่ะ
120อ้าวพี่สวัสดีครับ นี่ สวยๆครับ เนี่ยโอ้สีสวยๆเลยครับนี่เพื่อนๆนะฮะ
ถ้าเป็น2 บาทนี้180ค่ะ
180นะครับนี่เพื่อนๆสีสวยๆเลยเนี่ยมาดูได้นะครับเปิดทุกวันที่ร้านตรงนี้เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรนะตรงฟุตบาทเนาะ
บาทค่ะหน้าขายยา
เนี่ย หน้าร้านขายยามีหนึ่งเดียว ที่โซนฟุตบาทนี้เนาะนี่ได้ขอบคุณมากครับ เนี่ยฮะเพื่อน เราเดินไปเลยฮะ เนี่ยมีปลาคาร์ฟ ให้ดูเนี่ย7ตัว380ครับเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ มีให้ดูเยอะเลยนะฮะ เนี่ยเราก็เดินเรื่อยๆครับเนี่ยอันนี้เป็นโซนเปิดทุกวันนะฮะ ให้ดูเนี่ย เพื่อน นี่ อันนี้เขาเรียกกบอะไรครับ อ๋อเนี่ยมีนะฮะมีขายด้วยนะครับเนี่ย สวยๆครับ นะฮะ เนี่ย ตรงนี้อาจจะเปิดทุกวันเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ตรงนี้ทำงานละแวกนี้นะฮะ ก็สามารถมาได้ก็ประมาณ5 โมงก็ยังมีให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหาบ้างแล้ว ได้อยู่บ้างนะครับเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆอาหาร พวกปลาหมดเนี่ยยาเยอะเนี่ยตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะเปิดถึงประมาณ6 โมงเย็นนะเพื่อนๆเนี่ยฮะ นี่บรรยากาศนะฮะเดี๋ยววันนี้ผม รีบหน่อยผมจะซื้อของ นะฮะเพราะวันนี้ก็มาสาย ไม่ได้มาเช้าเลยยังไงเดี๋ยว EP นี้ก็เนี่ยฮะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะฮะเนี่ย นะฮะ ก็เพื่อนๆ ได้มาเดินได้นะฮะเนี่ย ตรงนี้นี่อย่างตรงนี้ก็มีร้านปลาอันนี้จะสุดแล้วเป็นซอยเป็นสุดทางเดินตรงมิกจตุจักรแล้วเนี่ยมีปลาเนี่ยแฟนซีหมอแฟนซีเนี่ย40 บาทเองครับเพื่อนๆ3 ตัว 100ฮะเนี่ย สวยๆฮะ นี่เพื่อนๆดูได้เลยฮะ นี่ นะฮะ สวยๆเนี่ยหรือไม่ก็ปลาถุงละ10 บาทเนี่ยเพื่อนๆอย่าเอาไปขายต่างจังหวัดตามงานอะไรอย่างเงี้ยมาได้นะฮะ อันนี้ส่งต่างจังหวัดได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ส่งจะต้องเป็นร้อยนะพี่ ไม่ได้ตัว10 ตัว
ก็คือต้องมีออเดอร์ยอดนิดหน่อยเนาะ เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปขายต่างจังหวัดเนี่ยมาได้เลยเนี่ย
คุณโทรมาซื้อ10 ตัวให้หนูไปส่งไปรษณีย์
อ๋อมัน
มันจะมีมันหยุดนะ
โอเคครับเนี่ยก็ต้องดูยอดด้วยนะฮะเนี่ยนี่ตัวเมียปลากัดหม้อฮะเนี่ย ตัวละ10 บาทเองฮะ เนี่ยผมให้ดูเลย ปลาหลักสิบนะฮะเพื่อนๆ เนี่ย ที่40 บาทนะฮะ
หายไปไหนอ่ะ
นี่สวยๆครับ มาดูได้นะฮะ ครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับวันนี้ก็ได้เดินตรงโซนฟุตบาทเป็นพอสมควรเนาะวันนี้อาทิตย์นี้ผมต้องขอโทษด้วยผมติดธุระแล้วก็ จะ มาสายนิดหน่อยแต่เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าอยากให้ผมไปดูราคาอะไรอย่างคลิปที่แล้วก็มีคอมเมนต์ว่าอยากได้ปลาหมูกระโดงสูงผมก็หาแล้วราคามันแล้วแต่ไซส์นะฮะมีตั้งแต่ไซส์ที่ใหญ่เห็นกระโดงเห็นฟอร์มชัดเจนก็ราคาหลักพัน หรือไม่ก็ไซส์เล็กก็มีราคาหลัก200นะครับมี2ร้านที่ผมเจอตอนนี้ ก็200อยู่ที่200 220ครับยังไงเหมือนเดิมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ